สนับสนุนโดยคู่ดิน by SCGP คุณภาพมั่นใจพืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เสาร์20ป่ะ
20 แล้ว
อีกแป๊บเดียว
อืม
สิ้นเดือน
จะหมดเดือนจะหมดเดือน
ไวเนาะ
เมษายนแล้ว ปีใหม่ไทยจะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสาร์สนุกก็ควรจะเป็นแบบนั้น แต่ไม่ใช่หรอกครับ วันนี้คือเสาร์สยอง
อืม
เอา
ของแท้เลยครับ เกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาดตายกันเกลื่อนเกลื่อนพื้นที่ประเทศไทย มีเหตุการณ์แรกจังหวัดสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีเนี่ยอยู่ดีๆมีหนุ่มชาวโปแลนด์
ค่ะ
ครับ
หนุ่มโปแลนด์ไม่รู้แกไปคิดอะไรนะฮะ แกปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณ
อืม
มือถือ มันไม่มีต่ำกว่า 30 เมตร
มันสูง
อ๋อ
แต่นี่คือเสาที่ตัวท็อปที่สุด
มากนะ
มันทรงแบบหอไอเฟลอ่ะ
เออ
ถ้าเป็น normal เนี่ย30 ตัวท็อปของเขา 60 และไอ้ที่ปีนขึ้นไปเป็นเสาที่สูง
โอ้โห
60 เมตร
อื้อฮือ
จากนั้นขึ้นไปเหมือนนั่งสมาธิ แล้วไม่รู้ไอ้ท่าไหน นั่งมานั่งไปดิ่งพระสุธาลงมาข้างล่างถามว่าตายไหม
โอ้โฮ
เหลืออะไรอ่ะ
62 เมตร
เออ
หน้าเหมือนเป๊ป กวาร์ดิโอล่า
โอ้
ผู้จัดการแมนซิตี้
เออ
เขาไว้หนวดคล้ายผมกลมๆมาเปิดหน้าไม่ได้
แต่เราเปิดหน้าเขาไม่ได้อยู่ดีนะคะ
อืม
โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆคุณผู้ชมอากาศร้อนนี่มันทำให้เกิดเรื่องราวแปลกๆได้หลายเรื่องเลยนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวขยับมาดูเรื่องราวของการพบเจอกันหน่อยดีกว่าหลายคนรวมไปถึงพี่กิ้งมีความเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราถ้าเรามีรอยสักมีตำหนิมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
อืม
สันนิษฐานได้ว่าเราเป็นใคร
ระบุตัวตนง่าย
ระบุตัวตนได้บางคนที่เราไปเจอนะคะคุณผู้ชมมีรอยสักที่แขนมั่งที่หลังมั่งแล้วพอเสียชีวิตไปก็จะสืบจากรอยสักนั้นแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้มาเพียงแค่รอยสักอย่างเดียวต้องช่วยกันตามหาแล้วล่ะค่ะว่าเจ้าของ
อืม
อุ๊ย
ชิ้นส่วนอันเนี้ย
อุ๊ย
อันนี้ส่วนไหนเนี่ย
แล้วมาแค่เนี้ยพี่ต้นดูไม่ออกเหรอ
แขนเหรอมือ
ข้อแขน
เป็นข้อแขนแค่เนี้ยแล้วนิ้วไม่ได้มีเต็มด้วยนะ
โอ้โฮ
นิ้วก็ขาดเหรอ
ขาดไปด้วยค่ะ
เออ
แต่ว่าเขามีรอยสักแล้วเจออยู่แค่นี้เป็นใครไม่สยองอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฮะ
คือรู้ว่าถูกแทงแหละ แต่ยังไม่รู้ว่าโดนจุดสำคัญ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ ตายแทงทีเดียว
สยองมาก
โอ้ย
อืม
คดีพลิกเลยครับคดีนี้
ครับ
ค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งถ้าย้อนไปเนี่ยเราจะเข้าใจและจำได้ดีความสมัครสมานสามัคคีวีรกรรมของบ้านบางระจัน
อืม
โอ้โหยิ่งใหญ่มากบางระจันบางระจันรอบนี้ฮะแม้ไม่ใช่บ้านบางระจันเป็นบ้านบางปะกงก็ไม่แพ้บ้านบางระจันเช่นเดียวกันครับ
ไปหลังอื่นสูงมากนะฮะ
ถูกต้องเลย ฮะ
ยิ่งถ้าเป็นชุมชนปลูกใกล้ๆกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
อืม
อ้าวเห็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนี้ร่วมด้วยช่วยสู้กันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมหนึ่งในแก๊ง Help Ranger ร่วมด้วยช่วยสู้ของเราพี่หมอปลาเมื่อวานเอาพี่
อืม
ถามจริงแม้กระทั่งวิญญาณผีหมาดำนี่หมอปลาก็ปรับได้ใช่ไหมเดี๋ยวช่วงหน้าตามเรื่องนี้เลยค่ะ
ผมเลือกรถไฮบริดจาก Honda เพราะประหยัดจากอุดรไปหัวหินขับได้ไกลด้วยน้ำมันถังเดียว
ฉันเลือก EHEV ไปไหนก็ไม่ต้องวางแผน มีเวลากับครอบครัวมากขึ้น
อยากเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ไปได้แบบไม่ต้องกังวล ผมเลือก Honda ไปที่ไหนก็อุ่นใจได้เสมอ พวกเราเลือกเพราะมั่นใจ เลือกชีวิตอิสระที่พาคุณไปได้ไกลกว่า Honda 4 Hybrid eHEV.
หยุด แบบบางๆ ซึมซับไม่ดีไม่เอา สก๊อตคลีนแคร์เหมือนเดิมหนา3ชั้น
เพราะมี Liquid Lock ซึมซับเยี่ยม สะอาดหมดจดด้วย Clean Weave
ไม่เปลี่ยนใจ
ขอลองมั่งสกอตคลีนแคร์
3XL
ดื่มได้ พื้นที่สาธารณะเป็นของทุกคน
แล้วก็เป็นของคนที่ไม่ดื่มด้วย เลิกดื่ม คืนพื้นที่สาธารณะให้กับทุกคนนะครับ
Carrier X Inverter. X is smart. X is clean. Carrier X Inverter.
เนสกาแฟซองม่วงอร่อยจริง น้ำตาลน้อยลง 50% พร้อมให้คุณสัมผัสความอร่อยแบบน้ำตาลน้อยกว่า ใบดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
Carrier X. X is elegant. X is safe. Carrier X Inverter.
กาบัดกาเถอะรถก็ยังผ่อนอยู่รถอย่างนี้จะได้ดี
รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้นะเจ้า
TTB Drive รถแลกเงิน รีไฟแนนซ์รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้ สมัครผ่านเว็บไซต์หรือติดต่อสาขาใกล้บ้าน TTB Drive มากกว่าสินเชื่อรถเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
หลายสิ่งที่ต้องทำเพียงตั้งใจกับมันให้ไว
ด้วยไวตามิลที่มีมากกว่าโปรตีนกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
จักดูเนียนเวอร์ทำที่ไหนอ่ะ
ที่เต่าเหยียบโลกขวดนี้โรออนเต่าเหยียบโลก Extra Whitening ช่วยดูแลด้วย All White 7 ให้จักดูเนียนใส เบลล่ามั่นใจใช้ทุกเช้า โรออนเต่าเหยียบโลก
บ้านนี้โดนของ ของไม่ดี ของที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่
เป็นของอะไรครับอาจารย์
ของปลอม
ซื้อเครื่องกรองน้ำไม่อยากโดนของปลอม
ซื้อที่บ้านกรองน้ำ
บ้านกรองน้ำ บ้านเดียวครบ จบเรื่องน้ำ
อร่อยดี อร่อยดี อร่อยดีครับพ่อ
อร่อยดีคำนี้ได้มาไม่ง่าย เพราะต้องทำอย่างตั้งใจ ใส่ใจ และสร้างสรรค์กะทิ100%ตาอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า 70 ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
เพราะเราเชื่อว่าความต่างสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะสีไหน เราพร้อมตอบทุกสีสัน ที่จะสร้างสรรค์โลกใบนี้ นิปปอนเพนสีที่คิดเพื่อคุณ
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม เคลียร์เมนสูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม power factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วยเคลียร์เมนสูตรใหม่
หากร่างกายขาดวิตามินซีแนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้แนทซีจาก
Mega We Care.
ปากช่องจ้า
กลิ่นช่องปาก
ปาก
พัง พอทีกลิ่นปากใช้ดาลี่เฟรชโปรเทคแรงปุ๊บปากหอมมั่น 12 ชั่วโมง
เธอส่งยิ้มมาเท่าไร
ดาลี่เฟรชโปรเทคและอีกสูตร
ดึกแล้วไม่ต้องสั่งเยอะนะ
เคไหมกรดเกินท้องอืดจากโรคกระเพาะอาหาร เครมิลไม่ต้องเคี้ยว เครมิลลดกรดขับลมแบบ 2 in 1 บรรเทาอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนเนื่องจากกรดเกิน เครมิล 2 in 1 ไม่ต้องเคี้ยว เคไหมหลักของใช้ยา
ใส่ผ้าอ้อมบางทีก็อับชื้นเหนอะหนะต้องไลฟ์ลี่ใหม่ ขอบเอวระบายเหงื่อ ระบายเหงื่อเหรอไลฟ์ลี่ขอบเอวระบายเหงื่อ 360 องศา แห้งสบายไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ปรับให้มีแต่ความสุขลอยในอากาศด้วย Wireless Control System Heavy Jet Team ทีมงานบริการระดับมืออาชีพ เปิดทนได้ทั้งวัน ฟอกอากาศบริสุทธิ์ Mitsubishi Heavy Duty เชี่ยวชาญมากกว่าปรับอากาศ
อัพความสุขกันหน่อยไหม กับป๊อกกี้ อร่อยกับครีมช็อกโกแลตเข้มข้น มีไฟเบอร์ กรอบ อัพรสชาติแห่งความสุขกับป๊อกกี้
ร้อนจัดทั้งวันแบบเนี้ย จะคงความหอมอยู่ได้ยังไง ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นดาวนี่แพชชั่นใหม่ ให้ความหอมสองเท่า หอมประทับใจยาวนานตลอดวัน ดาวนี่
นี่คือน้ำมันเครื่องที่คนญี่ปุ่นให้จากใจ
เอเนออส
ให้พลังและพร้อมปกป้อง เอเนออสน้ำมันเครื่องชั้นนำจากญี่ปุ่นที่ให้คุณมากกว่าน้ำมันเครื่อง
กล่องเดียว
ใช่ นมเปรี้ยวดัชมิล 4 in 1 Micro Active รวมประโยชน์จากโยเกิร์ตและน้ำผลไม้รวม ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน B1 B2 ดีดัชมิล 4 in 1 ประโยชน์เยอะ
ยืนมองเบอร์5ไม่เป็นเช่นเคย จะบ้านไหนต้องแบบนี้ สวยไหม เราใจว่า ดิม เลือกเลยประหยัดแน่นอน
ฉลากเบอร์ 5 แบบใหม่ 5 ดาว ประหยัดไฟ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
UV Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris พร้อม SPF 50 บวกไฮยาลูรอนและเปปไทด์ช่วยฟื้นบำรุงและช่วยปกป้อง ช่วยจัดการ 99%ของปัญหาผิวเสียที่เกิดจากแสงแดด ใหม่ UV Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris
สนับสนุนโดย Waxy Car Wash ล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอานโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพร100%อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง สายไฟฟ้าฟูลเลอร์
7:32 นาทีเมื่อวานนี้ดิฉันเล่าไว้เองอ่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าพี่หมอปลาเนี่ยดูคลิปผู้ชายคนหนึ่งหลังจากที่ไปตัดต้นมะขามอายุเป็น100
อืม
ปี
อืม
กลับมาโมโหด่าหมาด่าเมียแล้วก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหนำซ้ำยังพูดชื่อผู้หญิงคนหนึ่งออกมาด้วยมุกดามุกดาก็เลยมาร้องให้หมอปลาช่วยนะคะพี่หมอปลาก็เลยรับปากเลยว่าเดี๋ยวจะไปดูให้จะไปให้ถึงที่กาญจนบุรีเลยไปดูเรื่องผีต้นมะขามเพราะว่าถ้ามีอยู่จริงเนี่ยมันน่ากลัวกว่าผีตะเคียนผีต้นโพต้นไทรอีกในระหว่างที่หมอปลากำลังจะไปพอข่าวนี้มันแพร่ขจรกระจายออกไปมีอยู่ครอบครัวหนึ่งอยู่กาญจนบุรีเหมือนกันคุณผู้ชมพอรู้ว่าหมอปลาจะมารีบพาลูกสาวตัวเองมาดักรอก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวแม่อาการหนักไม่แพ้กันเลยค่ะ
อืม